สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้าวันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานซุปหน่อไม้แซ่บๆไก่ย่างและแคบหมูจ้ากระเทียมโทนดองน้ำผึ้งจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันจ้า ซุปหน่อไม้จ้าเพื่อนๆจ๋านี่จ้าซุปหน่อไม้จ้าเยอะเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย เนี่ยจ้ะซุปหน่อไม้แซ่บๆกันเลยจ้าเพื่อนๆจ๋านี่จ้าซุปหน่อไม้จ้าซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้า ซุปหน่อไม้มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ไก่ย่างจ้ะเพื่อนๆจ๋าไก่ย่างจ้ะ นี่จ้ะไก่ย่างจ้ะเดี๋ยวแม่หยิบให้ดูนะ ไก่ย่างจ้าไก่ย่าง ไก่ย่างจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ไก่ย่างจ้า แคบหมูกรอบๆที่เหลือจากเมื่อวานจ้ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า หิวข้าวแล้วจ้า เออ ใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้ะแม่มีข้าวเหนียวห่อหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ใช้อะไรจะแซ่บกว่ากัน ซุปหน่อไม้จ้ะเพื่อนๆจ๋า คำใหญ่คำโตจ้า อืม แซ่บ แคบหมูจ้ะ แคบหมูนี่เหลือจากเมื่อวาน กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งจ้า เดี๋ยวแม่จะรับกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งมาขายจ้ะแม่ชอบทานแล้วก็ ช่วยไล่ลมด้วยจ้ะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ทานดีจ้ะ อร่อย กะหล่ำปีจ้ะ ไก่ ฉีกยากกัดแล้วกัน มื้อกลางวันจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่ยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลยนี่กลางวันรวมเลยจ้ะ เพื่อนๆพักกันหรือยังจ้าคนที่ทำงานพักทานข้าวหรือยังเอ่ย อร่อย มาทานพร้อมแม่กันเลยนะจ๊ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้า อืม อร่อย อร่อยบวกหิว ซุปหน่อไม้ ไก่ย่างแคบหมูกรอบๆกะหล่ำปี กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง หายไปไหนแล้ว เนี่ยจ้ะแม่ใช้กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งแบบนี้จ้ะ ขวดละร้อยสามสิบบาทจ้าสนใจทักมาได้นะจ๊ะ หัวใหญ่ๆโตๆเลยจ้ะ อร่อย ไก่สี่สิบบาทจ้ะเพื่อนๆจ๋า ไก่ย่างแม่ซื้อมาจากสี่สิบบาทจ้ะ ใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย เกือบเท่าหน้าแม่ ใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆจ้ะ เยอะไหมคะ กำไปเริ่มเลย ซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ไก่ย่างแคบหมูกรอบๆกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งข้าวเหนียวหนึ่งห่อ แซ่บ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เราจ้า มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้า ไก่ย่างก็อร่อยจ้า แซ่บ แซ่บมาก แซ่บจังเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ทั้งหิวทั้งอร่อย แม่ขอซดน้ำปลาร้านะ อืม อร่อย แซ่บ ตั้งแต่เมื่อวานยังกรอบอยู่เลยจ้ะ มัดถุงแน่นๆ อะไรมีเรามากินให้หมดค่ะ กระเทียมดองน้ำผึ้งค่ะ อร่อย อร่อยสไตล์เราจ้ะเพื่อนๆจ๋า เราชอบรสไหนเราปรุงรสนั้น อ๋อ อืม วันนี้แม่อยู่คนเดียวจ้า เด็กๆไปโรงเรียนจ้า แซ่บมาก เวลาหิวๆเนี่ยแซ่บ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆไก่ย่างจ้าแคบหมูกรอบๆจ้ากระเทียมโทนดองน้ำผึ้งจ้ะ แม่ขอดื่มน้ำก่อนนะ เผ็ด แม่ไปเติมพริกมาอีก แม่ขอดื่มนะจ๊ะ แม่ทานคนเดียวจ้ะ ลุยต่อจ้า แคบหมูแซ่บๆ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ ไก่แซ่บๆ ทุกอย่างแซ่บหมดจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าทานด้วยกันไหมจ้า แซ่บๆกันเลยจ้า มื้อกลางวันจ้ะเพื่อนๆจ๋า ซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแม่ด้วยนะจ๊ะ ให้แม่ได้เดินต่อไปก้าวไปข้างหน้านะจ๊ะ สู้เพื่อครอบครัวค่ะ กระเด้งกระดอน บางอย่างทำให้เป็นเปิด YouTube เอา รสชาติก็มาดัดแปลงปรุงเอาเองอย่างที่เราชอบจ้ะ อืม อ๋อ อร่อยจริงๆเลยจ้ะ ซุปหน่อไม้นี่ทานกี่ครั้งกี่รอบก็อร่อย อืม มาทานด้วยกันจ้า ซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้า เพื่อนๆจ๋า สู้ค่ะ แม่จะทำเท่าที่แม่ทานหมดนะจ๊ะ ทานไหวจ้ะแม่จะไม่เยอะเกินไปหรือจะไม่น้อยเกินไปจ้ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งค่ะ อืม ผักกระเด้ง อืม อร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย มาทานด้วยกันนะจ๊ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้าเพื่อนๆจ๋า ไก่ก็อร่อย สงสัยแม่จะอ้วนแล้วจ้ะอร่อยทุกอย่าง แม่ไม่ได้ติดอะไรนะ ยังไม่ได้ไปซื้อที่เพิ่มเสียงอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ อร่อยจังเลยอ่ะ ซุปหน่อไม้ไก่ย่างนี่เข้าอันนี้ดิ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อืม อร่อยมากเลย ซุปหน่อไม้แซ่บๆไก่ย่างแซ่บๆน้ำปลาร้าแซ่บๆแคบหมูกรอบๆกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งแซ่บๆ อร่อยค่ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้าเพื่อนๆจ๋าจะหมดแล้วนะจ๊ะ แซ่บๆกันเลยจ้า อื้อหือ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งจ้ะ วันนี้อากาศดีดีร้อนฉ่ำ ไม่รู้ว่าเย็นนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเพื่อนๆจ๋า ข้าวเหนียวหมดแล้วจ้า ผักหมดแคบหมูหมด ซุปหน่อไม้หมด น้ำหูน้ำตาไหล หมดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าซุปหน่อไม้แซ่บๆไก่ย่างแคบหมูกรอบๆกระเทียมโทนทองน้ำผึ้งจ้า แม่กินรวมเลยจ้า ทูอินวันค่ะ เช้ากลางวัน แซ่บแซ่บ เดี๋ยวแม่ต้องนั่งแทะไก่ให้หมดต้องทานคนเดียวค่ะเพราะจุ่มน้ำปลาร้าไปแล้ว แม่จะอ้วนแน่ๆเลยอ่ะ กินอะไรก็อร่อยไปหมดหิวไปหมด ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ติดตามและรับชมคลิปแม่จนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะบ๊ายบายแม่ไปก่อนนะคะผิดถูกยังไง